แยกอะไหล่ Yamaha TZM หนึ่งคันนะครับ ช่วงยุคสภาพค่อนข้างดูดี ก็ดูโอเคนะ สองข้าง มีซีลรั่วตามสภาพ จุดๆด้านบน เสื้อลุ้นไม่ปอก มอเตอร์ลุ้นว่าทำไหม น่าจะมีอยู่ โอเค มอเตอร์มี แต่ว่าทำไหมอีกเรื่องหนึ่ง เครื่องกดลง ปั๊มหน้า ประมาณนี้ ท่อสูตรนะครับ ปลายกระดกขึ้นเลย แล้วแต่คนชอบ ท่อเป็นท่อเหล็ก ใส่เสื้อ TZM กล่องไฟเทียมนะครับคันนี้ ถังไม่แน่ใจว่าผุไหม อาจจะผุ ต้องเช็คอีกหนึ่งที เสื้อประมาณนี้มัดไฟจานไฟมีนะครับ เดี๋ยวจะแยกแล้ว สนใจชิ้นไหน ทักสอบถามมาได้ครับผม แยกแป๊บ